เจออากงเจอผู้หญิงอ่ะเจอคุณตั้มเจออะไรครับ
เจอรีวิวรองเท้าครับ
อ๋อโอเค
เจอรีวิวรองเท้าครับ
โอเค ได้ มันมีคนอยากมันมีน้องๆมีหลานๆนะอยากเจอพวกเราตัวจริงแต่ว่าส่วนมากเราจะกระจายกันไปงานวิ่งนู้นงานวิ่งนี้อย่างเงี้ยวันนี้ก็ถือโอกาสรวมตัวกับ เอาแค่ ที่อยู่ในกรุงเทพก่อนแล้วกันนะโอกาสหน้าจะไป on tour ต่างจังหวัด
ต่าง จังหวัด
Run Away Club พิมพ์ไปเลยครับแล้วก็เป็นกลุ่มของ Facebook Group นะครับเรายังไม่ทำ Facebook Fanpage กลุ่ม Run Away Club แล้วก็ช่อง
ครับผม
YouTube Run Away Club รบกวนฝากทุกท่าน
กดสับตะไคร้
ติดตามความไร้สาระของพวกเรา
มันก็มีอยู่บ้าง
<laughs> ก็มีอยู่บ้าง
ความไร้สาระนะ